อยากอยาก นะครับได้พูดทำทำเพลงแล้วเรามาลุยกันก่อนครับ นี่จะเอาคำละลูกเลยครับ มันโหดร้ายไปอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมบ่าว nonghan วันนี้ก็มาพบกับบ่าว nonghan เช่นเคยครับเพิ่มเติมด้วยความแซ่บครับ วันนี้ผมได้ไข่ ต้มพะโล้นะครับ มาสู่พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านได้ แซ่บๆน้ำบ่าว nonghan นะครับ น้ำจิ้ม ซีฟู้ดรสเด็ดครับ กับไข่ ต้มพะโล้มาดู ว่าผมจะกินหมดไหมครับ ผักกับเราก็มี ผักกะหล่ำผักชีผักชี แล้วก็ มะเขือพวง ผักกาดผักกาด แตง หน่อไม้ครับหน่อไม้ต้ม อาจจะไม่เห็น นะครับเชิญพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาทุกท่านนะครับมาแซ่บๆน้ำบานอาหารนะครับอยากอยาก นะครับได้พูดทำทำเพลงแล้วเรามาลุยกันก่อนครับ นี่จะเอาคำละลูกเลยครับ มันโหดร้ายไปป่ะ ชิมนะ ไข่ แซ่บขนาดเจ้า ไม่รู้ครับจะหมดหรือเปล่า ได้อย่างกินกันเนาะครับ ถ้ายังไม่มีก็ มาครับแซ่บๆน้ำบ่าวอาหารครับ ต้ม ไข่พะโล้ครับ อืม หอยครับ มากับหอยครับตรงนี้ ไข่ครับ แซ่บขนาดเจ้า ครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะกินหมดไหม ผมจะกินหมดป่ะ มาเด้อครับ แซ่บๆก็ยังแซ่บครับติดคอหน้าดูเลย แซ่บขนาดเจ้า แต่ว่า ติดคอเหลือเกิน สุดยอด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มันโหดไปป่ะครับคำมาลูกอ่ะ มันจะเกินไม่ลง แซ่บขนาดจ้า มาครับ กำลังแซ่บๆเลยครับ มาครับ ทีละครึ่งนะครับ คำมันใหญ่เกิน สดน้ำครับ สดน้ำไปด้วยเลยครับ คำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วครับ อืม อย่าไปบอกใครนะครับ ว่ามันติดคอเหลือเกิน เกือบไม่รอดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆของบ่าวnonghanนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมบ่าวnonghanขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย